ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับเกษตรสไตล์บายเคนนะครับ วันนี้ผมออกมาที่ทุ่งนานะครับ เอ่อมาดูนาข้าวนะครับที่ได้ปลูกข้าวไว้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับข้าวนะครับ กำลังตั้งท้องนะครับ เริ่มที่จะเอ่อ ออกรวงนะครับ เพื่อที่จะออกรวงนะครับ ผมเป็นเดือนตุลานะครับ พอสิ้นเดือนตุลานะครับ ข้าวก็จะเริ่มแบบว่า ออกรวงหมดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ในการที่เราทำการเกษตรนะครับ เอ่อเวลาเรามี เราทำนานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้กินนะครับ ผมมันก็จะไม่ต้องซื้อข้าวนะครับ ในส่วนคนที่มีพื้นที่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องมีเอ่อ ทำสวนเกษตรไว้นะครับ ไว้ไว้กินไว้ใช้นะครับ ผมแล้วก็มันก็จะเป็นการประหยัดนะครับ ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมอันนี้เป็นพื้นที่อีก พื้นที่หนึ่งนะครับ เป็นอีกนาหนึ่งนะครับ เพราะว่าของผมมันจะมีอยู่สองที่นะครับ พื้นที่นะครับ ซึ่งห่างไกลกันเหมือนกันนะครับ พื้นที่หนึ่งก็จะอยู่บนภูเขาและพื้นที่หนึ่งจะอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ เอ่อภายในสวนนะครับ มันก็ยังไม่มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ผมแล้วก็มี เอ่อ พืชผักนะครับต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเอ่อมาตกปลานะครับ ผม มาตกปลากันนะครับ ผมเพื่อที่จะเอา ปลาไปกิน นะครับ ปลาบ่อนี้เลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ปลาบ่อนี้เลี้ยงไว้นานมากนะครับ จะเห็นว่านะครับ วิธีการเกษตรนะครับ มันจะดีตรงที่เอ่อ เราเวลาเราแก่ตัวไปนะครับ เราก็จะมี เอ่อต้นไม้ไว้กินเอ่อไว้ใช้นะครับ พืชผักไว้กินนะครับ ผลหมอกผลไม้นะครับ ผม แล้วใครถ้าใครมีสระน้ำมีบ่อน้ำนะครับ เราก็ควรที่จะเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาไว้นะครับ ตอนนี้พื้นทุ่งนานะครับ เขียวขจีไปหมดนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในการทำการเกษตรที่เราได้นะครับ คือเราจะได้เรื่องของอากาศนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพเรื่องของ เอ่อ สุขภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราได้เอ่ออากาศที่ดีนะครับ รับอากาศที่ดีเข้าไปนะครับ สุขภาพของเรามันก็จะดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมตกปลาไว้นะครับ ตกปลาไว้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ปลานะครับ มันจะมีปลา จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ผม ตกปลาไว้ที่บ่อนะครับ สงสัย สงสัยจะมีปลา ปลาน่าจะโดนนะครับก็น่าจะกินเบ็ดแล้ว อ้าวไม่มีครับไม่โดน เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตกปลาดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ปลาที่บ่อก็จะเป็นปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ เราก็หย่อนลงไปนะครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูนะครับว่ามันจะกินเบ็ดไหม เดี๋ยวก็รอนะครับรอว่าปลากินเบ็ดหรือเปล่า ถ้าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเราออกมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับพื้นที่ชนบทนะครับ มันก็จะมีข้อดีนะครับข้อดีของเรื่องของการใช้ชีวิตที่ เอ่อ slow life มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่มันก็มีอีกเอ่ออย่างหนึ่งนะครับเรื่องของ เรื่องของการหาตังค์นะครับหาตังค์ในตามเอ่อพื้นที่นะครับหมายถึงหาหาเงินไว้ใช้นะครับผม มันก็จะค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะครับเพราะว่ากรุงเทพนี้เขาก็จะ เขาก็จะมีแบบว่า มีรายได้ประจำนะครับแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราต้องหาวิธีนะครับหาวิธีเพื่อที่จะ เอ่อให้ได้เงินมาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้นะครับแต่เรื่องของการกินนะครับเรื่องของการใช้ชีวิต มันก็จะ เอ่อ ดีกว่านะครับดีกว่าการอยู่ในเมืองนะครับผม อันนี้ปลาเริ่มตอดแล้วครับ เริ่มตอด เริ่มเริ่มเริ่มกินเหยื่อแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปลามันจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ เราก็ทิ้งเบ็ดไว้อย่างนี้นะครับผมก็จะทิ้งเบ็ดไว้อย่างนี้ประจำถ้าผมอยากจะกินนะครับอยากจะกินปลาที่บ่อนะครับ อันนี้เป็นบริกบริเวณรอบๆนะครับรอบๆบ่อนะครับผม รอนะครับ รอว่ามันจะกินเหยื่อหรือเปล่า